ดูดีดงเลยดีโดดีดงเลยดีโดดีดงเลยดีโดดีดง มาครับวัยรุ่น เครื่องเสียงเต็มเต็มๆครับผม ชุดแต่งอย่างนี้ครับผม วัยรุ่นถูกใจบอมาสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับผม เอาใจ FC สายจวดสายหมอลำครับผม สายฟังลำครับมื้อนี้จัดวีโก้เครื่องเสียงเต็มเต็มๆงวด 8,000 บาทตลอดสัญญาให้ FC เมือบ้านสงกรานต์ปีนี้ครับผม มาเลย แม็กขี้กาก เดี๋ยวเปลี่ยนให้บ่ถูกใจเปลี่ยนให้ ดูห้องเครื่องก่อนเลย เอา เครื่องใส่ในเดิมๆ เดินทงเดินทอให้ซื่อๆนะครับผม หน้าเดิมข้างเดิมครับผม สวยๆ ฝากระโปรงเดิมๆครับผม เอ้ยฝากระโปรงซิ่งครับผม ยางเทพๆแบบนี้ ถูกใจบอวัยรุ่น ถูกใจบอดิฟฟี่1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ตัววัดเกตเอียงโบดิฟฟี่7โต จอ Android 20,000 กว่าโคตรเทพเลย แล้วก็ไอ้มือจับไทเทเนียม พวงมาลัยนาดีคอพับได้ ถูกใจบ่ครับ เครื่องเสียงจังซี่ แต่งเป็นแสนเลยครับ ตีตู้แบบนี้ครับผม ถูกใจไหมครับวัยรุ่น ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียวออกรถ0 บาทครับผม จัดให้ มักบอมักมวนบอวัยรุ่นครับผม เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างนะครับกรีดยงกรีดยางอ้าวหลอกขายลอตเตอรี่ ขายของตลาดนัด ขายของแผงลอยจังซี่ มาหาเสี่ยยะนะครับ เดี๋ยวเสี่ยยะจับจบออกรถ0 บาทให้มองนี่นะครับผม Toyota Hilux Vigo Champ 2.5 E Prerunner อันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ ตัดขาเป็นยีราฟแคระนะครับ ปี 2013 479,000 บาทนะครับ <coughs> เบิงเสี่ยยะอยู่เอาส่วนลดไปอีก 20,000 บาท เหลือขาย 459,000 บาท งวด 8,800 บาทตลอดสัญญาครับผม FC เสี่ยยะกดไลค์กดแชร์ไปครับ มีหมูมาซื้อมาจอง เอาคาแนะนำไปอีก 5,000 บาทครับ ถูกใจวัยรุ่นบอสุดบอพิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วมานะ พิมพ์คำว่าจวดมา เดี๋ยวเสี่ยยะส่งเสื้อ FC แฟนเพจไปให้ด้วยครับผมแจ๋ว